สวัสดีครับ ผมวรัญญู รัตนไพบูลย์กิจครับ วันนี้ทำสกอร์แปดอันเดอร์พาร์ครับ เอ่อเกมการเล่นวันนี้ ออกไปหลุมแรก ๆ ก็ เอ่อได้แต้มเร็วครับ เพราะว่ามาจากลูกพัตต์ครับ ลูกวันนี้พัตต์ดีมากๆ แล้วก็พัตต์ไกลวันนี้ดีมากเลยครับ แล้วก็เอ่อวันนี้ การตีเหล็กขึ้นกรีนก็ทำได้ดีมากๆครับ แต่ว่าวันนี้ก็ยังเสิร์ฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ วันนี้แฟร์เวย์น้อยมากครับ แล้วก็ภาพรวมก็ เอ่อไม่มีอะไร ที่เสียง่ายครับ วันนี้ก็ตีตามแผนได้ดีครับ แล้วก็ไม่บุ่มบ่ามไม่ใจร้อนครับ ก็พยายามเล่นตามเกมไปเรื่อยๆครับ วันนี้
ในฐานะแชมป์เก่าครับ ก่อนมาแข่งรายการนี้ตั้งเป้าไว้ไงครับ
จริงๆก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้เลยนะครับ ไม่ไม่ได้คาดหวังครับ เพราะว่า เอ่อช่วงก่อนหน้านี้ก็ ซ้อมค่อนข้างหนัก แล้วก็ มีทัวร์นาเมนต์แข่งก่อนหน้านี้หนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ไม่ได้เตรียมตัวร่างกายมาเลยครับ แต่ก็วันนี้ก็ทำได้เกินคาดมากๆเลยครับ
สภาพอากาศเป็นไงบ้างครับ
วันนี้สภาพอากาศก็ค่อนข้างร้อนเป็นพิเศษครับ ก็วันนี้ก็ดื่มน้ำเยอะมากเลยครับ เกินสิบขวดครับ ครับ
ครับ แล้วสภาพสนามนะครับ
วันนี้เอ่อสภาพสนามดีมากครับกรีน green condition แล้วก็สนามทุกอย่างสมบูรณ์มากๆเลยครับ สนุกมากๆครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ